สนามงานงานปกติกันนะ
อืมดูลากดูลากเฮ้ย เฮ้ย ไงอ่าเฮ้ยกลับบ้านดีกว่าวะถ้าผู้หญิงยิง
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
อันนึงอันนึงอันนึง
โดนแล้วเดินมาแล้วมาแล้วมาแล้วทำยังไงลูกตัดช้าตัดช้า
บ้างละจันบ้างละจันบ้างละจันดีอ่ะ
เฮ้ย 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 เฮ้ยโดนโดนโดนไป
โอ้โหกลับบ้านเรากลับบ้านเลย
บรรจุ
คุณเดินไม่เท่าไหร่ช่วยนะครับผมกดดันหน่อยครับผมกดดันหน่อย
มาแล้วมาแล้ว เอามาขโมยหมูหมดฟาร์มแล้ว
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ
มาขโมยหมูหมดฟาร์มแล้ว
บอกว่าไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบไป
จะรีบไปไหน
ไปไหนขโมยหมูหมดฟาร์มแล้วเนี่ยเร็ว
หมูหมดฟาร์มแล้ว
เร็ว อะไรเนาะมุมไปขวามามุมขวาถอยมาถอยมาถอยมามุมมุมขวาถอยโอเคเดี๋ยวขอพี่ของบางแล้วปิดกล้องปิดแล้วปิดกล้องปิดแล้ว
หมูหมดฟาร์มแล้ว
มุมหมดฟาร์มแล้วเร็วแต่ช้าแต่ช้ามุมขวามุมขวามุมขวาตัวประกันโอเค
เอา
เอาไปทางขวามุมซ้ายตัวประกันโอเคเอายศครับอืมเอาเคลียร์เป็นนี่ตัวนี้นะเคลียร์เป็นก่อนโอเค.
แล้วก็บอกกรรมการเขามาอยู่กรรมการ